สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำปิดเสียงปุ่มกดนะครับของ icom ic 229E เป็นตัวนี้นะครับปิดปุ่มกดนะครับเวลาท่านกดปุ่มไหนมันก็จะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับเดี๋ยวผมตัวอย่างให้ชมนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับท่านจะกดปุ่มไหนก็แล้วแต่นี่ครับนะครับมันก็จะเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมดนะครับวิธีปิดเสียงปุ่มกดหรือเมนูบีบนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ กดเซตไปหนึ่งทีนะครับ กดเซตไปหนึ่งทีเดี๋ยวถ้ามันอยู่ในโหมดนี้นะครับ Memory นะครับ ให้ท่านออกจาก Memory ก่อนนะครับ เอา M หายก่อนนะครับ ท่านถึงจะเข้าโหมดเมนูได้นะครับออกจากช่อง Mem นะครับ ก็กด V ทับ Megahertz นะครับปุ๊บทีนี้ท่านก็เข้าโหมดเมนูได้เลยนะครับ กดเซตนี่ครับ กดเซตไปหนึ่งทีครับปุ๊บ กดไปเรื่อยๆครับ หาคำว่าตัวนี้นะครับเนี่ยครับ บีบ on นี่ครับ B on นี่ครับมันเป็น on อยู่แล้วก็ปรับหมุนมาทางซ้ายนะครับ ให้เป็น off นะครับ เสร็จแล้วให้กดM megahertz เนี่ยครับออกจากเมนูครับปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับไม่มีเสียงละเห็นไหมครับไม่มีเสียงเสียงหายครับนี่นะครับคือปิดเสียงเรียบร้อยนะครับ กลับมาเปิดเสียงก็ทำเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิมครับ เมนูนี่ครับบีบ off นี่ครับก็ปรับให้เป็น on นะครับปุ๊บอันนี้เอาเสียงกลับมานะครับ เสร็จแล้วก็กด M call ออกจากช่องจากเมนูนะครับปุ๊บมันก็จะตืดๆเลยครับทีนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากวิธีปิดเสียงปุ่มกดนะครับครับการใช้งานรุ่นอื่นๆนะครับท่านสามารถเข้าไปชมได้ที่ www.ampanradio.com นะครับผมทำไว้เกือบทุกรุ่นนะครับ การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการบันทึกช่อง การตั้งชื่อ การตั้งค่า repeater โอ้เยอะนะครับ ผมทำไว้เกือบทุกรุ่นเลย เข้าไปชมได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ